ร่วมกับทหารสหรัฐนะคะแล้วก็ทหารอินโดนีเซีย เขาไปส่งมอบนะคะอาคารอเนกประสงค์ตามโครงการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่การฝึกร่วมผสมไทยสหรัฐนะคะภายใต้รหัสคอบราโก สองพันสิบหก ค่ะ โดยพลโทเกรียงศักดิ์หมีทองรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกับพลจัตวาแกรี่บริโตนะคะผู้แทนทหารสหรัฐอเมริกา และก็พันเอกไอมาเดติริกาผู้แทนทหารอินโดนีเซียนะคะก็ร่วมเป็นประธานส่งมอบอาคารอเนกประสงค์ในโครงการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่การฝึกร่วมผสมไทยสหรัฐ ภายใต้รหัสคอบราโก สองพันสิบหก นะคะที่โรงเรียนบ้านพรหมนิมิตรตำบลไทยอุดมอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วค่ะ
ครับท่านผู้อำนวยการ
โดยมีนายภัคภัคธรเทียนชัยนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเนี่ยนำหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจ
เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่งท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้าน
ผู้นำท้องถิ่นนะคะมีฝ่ายปกครองครูนักเรียนรวมถึงผู้ปกครองเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยสำหรับการก่อสร้างอาคารหลังนี้นะคะก็เป็นความร่วมมือระหว่างกองทัพไทยร่วมกับชุดช่างกองร้อยทหารช่างที่ เจ็ดเก้าเจ็ด กำลังสำรองกองทัพบกสหรัฐอเมริกานะคะและก็มีชุดทหารช่างกองบัญชาการกองทัพอินโดนีเซียเพื่อที่จะใช้ในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาของโรงเรียนนะคะแล้วก็กิจกรรมที่เป็นประโยชน์อื่นๆต่อชุมชนพร้อมที่จะส่งมอบให้กับชุมชนเนี่ยเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปนั่นเองค่ะ
หลายกิจกรรมที่เกี่ยวกับคอบร้าโกลด์นี่ก่อให้เกิดประโยชน์หลายอย่างทีเดียวนะคะ สีสันข่าววันนี้น้องนุ่นพี่จะพาไปดูความมีน้ำใจของชาวจังหวัดสกลนครนะคะเขาได้ทำข้าวจี่ใส่ไข่ค่ะให้กับพี่ๆทหารนะคะจากหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา
ค่ะ
และกลุ่มพลังมวลชนที่ร่วมกันซ่อมแซมฝายน้ำล้นลำน้ำอูนนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมปรองดองสมานฉันท์สู้ภัยแล้งอย่างยั่งยืนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ